เอา เอา ระวังระวัง กินดีๆกินดีๆ เอา โอ้ไม่ชอบไปเว้าไทยเหรอ ฮะ โอ้ไม่ชอบให้เว้าไทย โอ้ไม่ชอบให้พ่อเว้าไทยเหรอ ฮะ โอ้พูดไทยไม่ได้ <laughs> ถอยถอย เนี่ยไม่ต้องขึ้นมา โอ้จำที่ได้นะครับวันนี้ถอย ถอยเลยแล้วก็จับเอาถอย ไปลงไปลงไปข้างล่าง ลงไปลงไป อ้าว อ้าวถอยถอยพี่มา มานี่มา มา เออกินดีๆอ้าว โอ้ กินหญ้ากินหญ้า อันนี้คือกินหญ้าใช่ไหมลูก ถอยถอยไม่ต้องขึ้นมา มาเร็วมาเร็ว มาเนี่ยมา มามา มามามา ตั้ง มา ถอยมานี่มา เป็นไร ไม่ชอบเว้าไทยเหรอฮะ <laughs> ไม่ชอบให้เว้าไทยถอย ถอย ขึ้นไหมยัง เนี่ย เออบอก บอกยังมึนเลยเฮ้ยหมอนี่เฮ้ย อะไรอีกอะไรอีก ถอยถอยเวียน ไม่มีลูกอย่าไปเก็บวาง ไปกินหญ้าต่อไป มา เอาอะไรขึ้นไปไว้บนหัว เดิน โอ้เรามาเบียดยังเว้ย เอาไปจะไปไหน เนี่ยเนี่ยเดิน ถอย วาง วาง เอาจะไปไหนอีกเอา ถอย เดิน ไปอยากไปไหน มามานี่ ทางนี้ มา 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 มามา เดิน มา มา มาเลยมามา มามา แห่วางมา มาเร็ว เดินเดินเดิน เอาไปไหนไปเลย มาเลยมามาเพี่ เพี่ มามาถอย ตั้ง มาทางนี้มาทางนี้ โอ้กินหญ้าแบบชิวๆ ไปอยู่ไกลซะด้วยนะครับวันนี้ อ้าวอ้าวตาเหลือกมาแล้วเออมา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  มาลูกมา มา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 โอ้กลัวอะไรลูก มามามาเออมา มามามา อะไรลูกมีอะไรอ้าว เออ อะไร มานี่เร็วมานี่เร็วมามา มามามา ถอยพี่มา มาทางนี้ อ้าว โอ้ยวิ่ง เดินไปเดินมาเว้ย อ้าวเจอหมาแล้วครับอันนี้ เมื่อสตางค์เจอหมา มาพี่ถอย มามา มาเร็ว เดินเพ่นพ่านเลย ที่กว้าง อืม มานี่มานี่มา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มานี่มา เอา เจออะไรอ้าวไปเจอน้ำซะแล้ว อย่าบอกนะว่าเล่นสปาโคลน มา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  วางวาง มานี่นะ เอาไปกินดินทำไมเนี่ย มามา มา เดินมามา โอ้ เอาวิ่งไปวิ่งมาอีกแล้ว เฮ้ย มา เร็ว เออ เดินไปเดินมามั่วเลย มามา ถอยถอย มาเร็ว มานี่มา ถอยมา ถอย เอาเอาเอา มามามา ไล่หมาซะแล้วมามา เอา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 กลัวหมามามา มานี่ กลัวหมา อ่าวิ่งกลับมา กลัวหมา แล้ววิ่งกลับมาทำไมเร็วจัง ฮะ กลัวไหมตกลงกลัวไหม โอ้ยนักเลงขี้กระตึกเอ้ย เอาเอาเอา ไปแล้วไล่หมาไปแล้วนู่น โอ้ยนะครับวันนี้นะครับ ถอยถอย มา มาเร็วมาเร็ว มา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 ลูกมาสตางค์ ถอย ถอยมามา มา มามา มามา <laughs> ช่างมันเถอะ มามาถอยมา มาเลยมามามาเออมา มา โอ้ไปแล้วครับวันนี้นะครับเจอหมา ถอยถอยมา มา มา หมาก็มาหลอกล่อ โอ้ยน้องหมามาหลอกล่อสตางค์ก็ขึ้นมามาถอยมาถอย มามา มามามาถอยถอยถอย ถอยถอย มา มา เออมา มาเออมา เออมา เอา มามา มานี่มานี่มานี่โอ้ หมามากวนอารมณ์เอา เดี๋ยวหยุด ถอย มา ถอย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 มา มานี่เออมา อุ้ยเละหมดทุ่งนาเขา เอา เดี๋ยว โอ้ย